Little baby brother crawling on the rug. You're looking so cute, I wanna give you a hug. Please don't break my toys, and I love you.
วนออกมาแบบนี้ขั้วนมนะ อันนี้เจอไหมคะ ใช่ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุเยอะขึ้นเนี่ยผิวจะแห้ง ถามว่ารักษาหายไหม
และเนื่องในวันมะเร็งโลก ซึ่งมีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทางโรงพยาบาลจึงได้จัดงานวันมะเร็งโลกในธีมรวมมิตรพิชิตมะเร็ง
แล้วก็ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะมีโอกาสเสี่ยงกว่าเพศชายประมาณ100 เท่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เจอกันมากขึ้นนะครับ 20 30 ก็เจอมะเร็งเต้านมกันเยอะ
ถ้าเป็นในอายุน้อย โอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยสูงประมาณ 3 เท่า
พอเราเกิดมาก็ยังไม่เป็นมะเร็ง แต่เราจะเป็นมะเร็งก็ต่อเมื่อเบรกอีกข้างหนึ่งเสียเหมือนกัน เมื่อมันเกิดเราเรียกว่า second hit ก็คือเสียอีกครั้งหนึ่งเราก็จะพบว่าเราก็จะกลายเป็นมะเร็ง
ปัจจุบันเราเลยรักษามะเร็งเนี่ยไม่เพียงดูแค่ระยะของโรคเท่านั้นนะครับเลยเอาชิ้นเนื้อของคนไข้มาตรวจดูว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยมียีนที่จำเพาะเจาะจงอะไรนะครับ